สวัสดีทุกคนวันนี้กูจะเล่น Blue Lock Rival หนึ่งร้อยเกม ซึ่งก็ไปเลย โอเคมาเกมแรกผมเป็นปีกนะ ซึ่งก็เพื่อนยิง แล้วก็โดนยิง ไม่มีมากเว้ยผมก็ยังเป็นความที่คำเล่นกากตามสไตล์ของมาไอ้เหี้ยแล้วก็มีปีดอน ดอนผีบิน ไม่ใช่แล้วมั้งไอ้เหี้ยแล้วก็ยิงไป ยิงอย่างไกลยิงเสือกเข้าอะทุกคนแม่อ่า ซึ่งจังหวะนี้จังหวะนี้ KUMA ต้องโชว์ฟอร์มแล้ว โชว์ฟอร์มกองหลัง นี่ไงสไลด์สไลด์ลงไปทีนึงแม่เท่จัง นี่ไงสไลด์พลาดอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ไง first touch แล้วจังหวะนี้จะส่งให้เพื่อน แล้วก็แล้วยิงเอง โคตรจะอีโก้อะนี่ไง ประตูแรกของเราในซีรีส์นี้ทุกคน ซึ่งซีรีส์นี้ยังมีอีกยาวอะบอกตอนนี้มันมันคลิปนี้มันสิบสิบตายไงอีกเยอะเลยอะแล้วลิ้นกูพันแล้วไอ้เหี้ยคอยแล้วมีสกามโต้เหี้ยใช้ดอนผีบินเหี้ยหัวที่ผาย ซึ่งแม่โดนยิงเหมือนเดิม แล้วก็ได้บอลโดนแย่งนี่จัง ยิงเข้ามือโคตรโหดอะและจังหวะนี้ครับผม นี่พยายามเตะครับ แต่แย่งบอลมาได้ครับ ผมแล้วก็ยิง ซึ่งช็อตนี้กูโคตรงงอะแล้วก็เหมือนโรนัลดินโญ่อะแม่แล้วก็เข้าไปแล้วโคตรงงอะทุกคน ซึ่งกูไม่ได้โปรทุกคน ซึ่งมันบั๊กแล้วก็โดนยิงช่องแคบแต่กูแย่งได้ครับ เก่งเกินจังหวะนี้ครับ KUMA ช้าเกินครับ KUMA ช้าเกินและจังหวะนี้ครับ KUMA โชว์ความบราซิลเหมือนเดิม โชว์ความบราซิลเหมือนเดิมครับ บอลดูเท้าครับโหโคตรจัดครับไอ้เหี้ยโคตรงง บอลดูเท้าเหี้ยจะบราซิลจัดเลยอ่ะโคตรงงอ่ะนี่ไงห้าห้าแล้วโคตรโหดว่ะไฟโฟไฟอ่ะแล้วก็เบิ้ลยิงประตูชัยให้เราครับผม ซึ่งชนะตาแรก easy ก็ไม่รู้สิ ผมว่าอาจจะใช้เวลานานนะคลิปเนี้ยไม่คลิปนี้สั้นมาเลยคลิปนี้สองนาทีเอง ซึ่งก็สมสไตล์หน่อยก็คือได้ได้ใครอะได้ได้ได้บาจิระก็เกมสองเริ่มเลย โอเคมากูเป็นปีกเหมือนเดิมแล้วกูได้บอลแล้วไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลยโดนยิงเลยนะไอ้เหี้ยโคตรเร็วอะโอเคไปเลย KUMA ไปเลย KUMA หูโล่งๆไอ้เหี้ยอ้าวใครสกัดแล้วลงมาไอ้เหี้ยแล้วก็ยิงเพื่อนยิงแล้ว แล้วก็โดนยิงอีกทีหนึ่งแล้วก็โดนยิงได้บอลแต่จังหวะนี้ KUMA ไปแล้วครับ KUMA ไปแล้ว KUMA ไปแล้วครับวิ่งไปแล้ว KUMA ครับจังหวะนี้ KUMA ครับตัดไกลๆครับเปรี้ยวครับไม่มีโกเข้าไปแล้วแม่ yes sir แล้วก็ตัวยิงตัวยิงได้บอลหลอกไงโอ้ยโคตรโหดหลอกไอ้เหี้ยเก่งมะกูเก่งมะคนดูกูเก่งไอ้เหี้ยยังโกครับแล้วยิงครับยังสกามโตแล้วยิงเลย เข้าไปแล้วไอ้น้อง easy จังเลย กูก็เก่งกันนะเนี่ยแล้วกูก็ได้บอลเตะทิ้งก่อนตามสไตล์เกรดเบล แม่แล้วก็ยิงเหมือนเดิม easy เฮียแฮตทริก แย่งบอล หลอกไม่มีใครล้มเลย แล้วก็ ส่ง บอลกระเด็น แล้วก็ได้ ulti แล้วก็ กด ulti เอ้ยปีศาจตัวฉันปีศาจตัวฉันเออปีศาจตัวฉันเออ หมดเวลา นั่นแหละไอ้เหี้ย KUMA ก็แค่นี้แหละไอ้เหี้ยกด ulti ไปแค่นั้นแหละก็ ตอนที่สามเริ่มเลยโอเคมาตาสามผมเป็นกองหน้านะแล้วก็เอาบอลมาก่อนแล้วก็ ต้นแย่ง เดี๋ยวนี้ผม ต้นแย่งไปก่อน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแค่นี้แค่นี้ แล้วก็ โดนยิงกับสาย KUMA เหมือนเดิมและ KUMA ก็ยิงเข้าไป โก้ แย่งไปแย่งได้โคตรสวยแล้วก็ วิ่งยาวแล้วก็ยิง แม่เอ้าไม่ได้ หลอกนัดเมกหนึ่งทีลอดดัก เดี๋ยวนี้แย่งไงมาดิมี่ไอ้น้องแล้วก็วิ่งยาวครับผม กูเร่ง speed นั่นเนี่ย แล้วกูก็ ยิง โก้ แล้วกูได้ ulti ไม่ไม่ใช่กูนี่หว่าสัตว์ของไอ้หมวกไอ้เหี้ย โอเคไป ไปกันเถอะ แม่งมีจมูกเลยนะแล้วก็นั่นแหละ มีมาก เขาไม่ได้โชว์เหี้ยหรอกแล้วกูก็ยิงมาเล่ โก้ คิดว่าซีดานมาเล่นเอง แย่ง เก่งยังเลยอยากกูบราซิลไง จับหลอกแล้วก็ยิงเข้าไป แหม่ โก้ แย่ง ตอนนี้ผมเก่งนะเนี่ย แล้วก็ แล้วก็ ชุด ชนกรอบไปเฮีย ยิง เบาๆยังเข้าได้ในเฮียแล้วก็เพื่อนกูโดนยิงไงตัด แล้วก็พี่ตัดเป็นตัวชั้นเหมือนเดิม ก็นะ ไม่พาอะไรอ่ะ แล้วก็ยิงเข้าไปแล้วแล้วก็ชนะ แล้วตอนที่สี่เริ่มได้ครับทุกคน โอเคตอนที่สี่มาผมหลอกก่อนเลยแล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วครับแล้วก็ซัดไกลครับคว้าอิมแพค โก้ แล้วจากวันนี้ เปิดโฟยังบอลแล้วก็กดนันติเลยปีศาจตัวฉันเหมือนแล้ว เหมือนเดิมไอ้เหี้ย เมื่อกี้ลิ้นพัน โอเคแล้วก็วิ่งยาว แล้วก็ ยิง โก้ แล้วก็จะบอล หลอกหนึ่งที แล้วตอนนี้กูก็หลอกหนึ่งที แล้วก็ แล้วก็ชุลมุนครับวิ่งยาวเลย แล้วก็หลอกไปแล้วก็ยิงซัดไกลๆ KUMA อิมแพค โก้ แย่งมาแล้วก็ easy แย่งแย่งแย่งแล้วก็หลอกนัดเมกหนึ่งที แล้วก็ บราซิลไงบราซิลหลอกหนึ่งทีนี่ไงขาหัก แล้วก็ยิงครับคว้าอิมแพค โก้ ห้าศูนย์ ตาที่สี่เก็บห้าสู่เฮียลิ้นพันโอเคไม่รอตาที่ห้าต่อเลยครับผมเป็นกองกลางนะแล้วก็ยิง
โอเค
โก้ เร็วชิบหายแล้วก็หลอกแล้วก็กดอันติ ยังไวอ่ะโอ้โห แล้วก็มอนเตอร์ ไปเลย หลอกหนึ่งทีแล้วก็กด skill ยิงใครยิงไม่ใช่กูยิงด้วยไอ้เหี้ยแล้วผมก็ยิงเอง แม่ แล้วก็ยิง แล้วก็ วอลเล่ โก้แล้วแชมป์ตัดจบเลยเฮียแล้วตายหกก่อเฮียเฮ้ยอ่าได้ยิงโคตรเร็วเลย แล้วก็ยิง โคตรไวไอ้เฮียตอนที่หกโคตรไวทุกคนมองตรงเลยแล้วก็ชนะโคตรเร็วเลยเฮียโอเคก็สมสไตล์หน่อยก็เป็นอิซากิตอนที่เจ็ดก็มาแล้วก็ แม่ แม่ แย่งแล้วก็โดนเพื่อนเตะ โคตรตูดเลยอ่ะตอนเนี้ย แล้วก็โดนยิง แย่งบอลส่ง แล้วก็ได้บอล จังหวะนี้ KUMA อีแม็กใกล้ๆ โก้ และลินก็ยิงครับจังหวะนี้ลินเบคอนลินเหมือนกันเบคอนเหมือนกันนะ แล้วก็เข้า ไปจังหวะนี้ครับ รอไปแล้วอีโกอิสะ จืด ตุ่มเข้าไปแล้วแล้วก็โดนยิง โดนยิงโดนยิง แต่ เอ เอฟ เค แล้วก็แล้วเพื่อนยิง แพ้ โอเคแล้วก็สุ่มสไตล์ครับผมแล้วก็ได้เลโอไอ้น้องมาเลยเกมต่อไปแล้วเกมที่แปดมาอย่างไวเลยแล้วก็ไปเลยทุกคน แล้วก็เพื่อนยิง แล้วแม่งยังแหลกไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์เวลาโคตรแหลกอะแล้วก็โดนยิง โดนยิง โดนยิง โดนยิงไอ้เพื่อนยิงไอ้เหี้ย แล้วก็พี่ดอนผีบินเหมือนเหมือนเดิม แล้วก็ยิงโก้ แล้วก็ปัดโค้งๆไม่เข้าไอ้เหี้ย แล้วเพื่อนก็ยิง แล้วก็เพื่อนยิงอีกแล้ว แล้วเพื่อนยิง โดนยิง โดนยิง เพื่อนยิง เพื่อนยิง แล้วก็ชนะ easy ตามต่อไป โอเค match ที่เก้าต่อเลยครับผม ซึ่งก็เป็นกองกลางนะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีพี่ดอนเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ เพื่อนยิงแก แล้วมีคนกด ulti ไอ้เหี้ย ดำปีอ่ะ แล้วก็มีโยมิคาเอลนะต่อมาอ่ะ นี่ไง โยมิคาเอล แล้วก็ โดนยิง แม่ แล้วก็นี่ครับผมเซนเตอร์แบ็ก นี่ไงไอ้เหี้ย แล้วก็ดอน แล้วก็ ยิงโคตรแหลก เดี๋ยวนี้เพื่อนยิงโคตรเร็วอ่ะ กูยิง อี เอฟ เค เลย แล้วการ์ดเป็นโคตรสวยอ่ะคือการ์ดเทียไปรู้ มันก็โดนยิงกูก็พูดมากละ ก็หลอกหน่อยแล้วก็ curve shot โค้งๆไม่เข้า แล้วก็ชนะ โคตรไวมีกูสองคนไหนเฮีย โคตรโหดอ่ะโอเคตาสุดท้าย เริ่มเลยโอเคตาสุดท้ายมาซึ่ง รวดเร็วครับรวดเร็ว นั่นไงไปดูแล้ว กูยิงเอ๋ยเลยโอ้ นี่ไง โดนยิงไปแล้วไอ้ยิงเอ๋ยเลย ก็นะแล้วเพื่อนก็ลูฟี่ยิง สวยงามลูฟี่ ไม่หาวันพีเดียว แล้วก็มีพี่ดอน พี่ดอนโรนัลโด แล้วก็ยิง โคตรไกล และเข้าด้วยนะ แล้วก็เพื่อนยิงว้าวว้าวลูฟี่ยิง ว้าว แล้วก็ผมแย่งบอลกับพี่แดงพี่ดอน แล้วกูได้ครับแล้วกู ก๊อปปี้ ใครมาก็ไม่รู้เฮียแล้วกูหลอกทีนึง หลอกอีกทีนึง แล้วกดโฟส่ง นี่ไงกูอะ playmaker แต่วันนี้เพื่อนเพื่อนไปเลยเพื่อน ไม่เข้าเฮ้ยเข้าเว้ยเฮ้ยเพื่อนเก่งว่ะ โอเคซึ่งตัวนี้เพื่อนส่งให้ผม และผม ส่งต่อให้เพื่อน เดี๋ยววันนี้เพื่อน โดนแย่งไม่ได้ ไม่เป็นไร โอเคครับผมก็ตอนนี้โดนเกมสวนละไปละมันไปละมันไปนู่นละไปนู่นละ แล้วมันก็ แม่ แล้วก็ผมยังได้ผมส่งเตะบอลเข้าประตูตัวเองอะคิดเอาอะอนาจใจขนาดไหน แต่ตอนนี้มีลินด้วยนะเฮียฝั่งใครฝั่งมันกูเนี่ย ฝั่งฝั่งเขา นั่นไงแล้วก็แพ้ โอเคซึ่งคลิปนี้จบแค่นี้แหละไอ้เหี้ยคลิปสั้นๆนะครับผมสิบสองนาทีเองแล้วซึ่งก็รอ อี พี ต่อไปนะ ซึ่งแค่นี้ก็แค่สิบเกมแรกนะก็ ติดตามด้วย แล้วก็จบ